คันละ20 บาท
เอาคุณโยม อันนี้อาจารย์ก็บอกทุกอย่างแล้วว่าทำส่วนนั้นที่เขาเป็นเจ้าภาพทั้งลูกเอกลูกโทและบริวาร990ตั้งอธิษฐานร่วมอนุโมทนาก็เป็นบุญกุศลเช่นเดียวกันคุณโยม
ขอเชิญร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือซื้อโลงศพ ร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์ วันนี้ท่านทั้งหลายมาร่วมบุญปิดทองฝังลูกนิมิต
เอาวันนี้โยมวันนี้ เราจะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลที่ ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพปิดทองฝังลูกนิมิตเพื่อเป็นเกียรติเป็นสมบัติเป็นประวัติอำนาจวาสนาบารมี อันนี้ก็มีเจ้าภาพอีกสองคน คุณธนบดี จิระจำเริญ คุณอัจจุรี จิระจำเริญเป็นเจ้าภาพสองลูกขออนุโมทนาด้วยอำนาจผลบุญกุศลที่ท่านเป็นเจ้าภาพปิดทองฝังลูกนิมิตขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกและเหล่าเทพและเทวดา ได้ยินได้ฟังข้าพเจ้าได้ขออนุโมทนา
ของเรานะโยมนะมีต้นโพ
สอง คุณธนบดีจิระจำเริญ
จำลอง
คุณอัจจุรีจิระ
เปรียบเสมือนพระคุณพ่อพระคุณแม่เราโยมนะ
จำเริญ
ถวายองค์หลวงพ่อแผ่นนี้ก่อนโยมนะ
กุศลใดท่านสร้างไปแล้วไม่ว่าภพนี้
ที่ได้ปิดทองนะแผ่นนี้
จะทำกิจการงานของท่านให้มีแต่ความสำเร็จความสำเร็จทุกๆประการ
นะ
ภพนี้อายุ
จับติดแล้วนะโยมนะ
ขอให้ท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในสร้างบารมี
โยมก็ถวายแผ่นทองนะ ที่องค์ท่านหนึ่งแผ่นนะโยมนะ
และมีอำนาจวาสนาบารมีในเรื่องทรัพย์สมบัติปัญญาและ
เหลืออีก 9แผ่นโยมก็ปิดลูกนิมิตกลางพระอุโบสถ
8แล้วก็ศาลพระภูมิ14โยมนะคุณก็ท่องทั้งวันตั้งแต่
ต่อแล้วนะสาธุ จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พระลัง สาธุ
99 บาทหรือจะเป็น ผ้าไตร
สาธุ เดินทางปลอดภัยทั้งมาและกลับนะ
สู่พระนิพพาน ในอนาคตการ อันใกล้นี้ด้วยเทอญสาธุนะโยมพอพระชยันโตก็ตั้งจิตให้มั่นให้เป็นหนึ่งแล้วก็ฝัน ถ้าร่วมกันก็ได้นะค่อยๆจนขาดนะไม่ต้องรีบนะให้ตั้งมั่นนะพร้อมนะโยมนะ
ชยันโต โพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวะวิชโยโหหิชยาสุชยมังค เต อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตัง
ยกนี้ขึ้นนะ มาร่วมถวาย ลูกนิมิตข้าพเจ้า และครอบครัวให้เป็นผู้มีความสมบูรณ์ ความเจริญ ความมั่นคงและมั่งคั่ง ในชีวิต ในทรัพย์สิน ในสมบัติทั้งปวง ในกองกุศล คุณงามความดีทั้งหลาย ให้มีสติปัญญา เฉลียวฉลาด หลักแหลมและมั่นคง ในการแก้กุศล จงเป็นเหตุเป็นตบะ เป็นกำลังเสริมเติมบารมีนอก ให้มลายสิ้นไป จนกว่าจะถึง ซึ่งความสิ้นไปแห่งทุกข์ ได้ความสุขที่แท้จริง คือพระนิพพาน ในอนาคตกาล อันใกล้
ญาณันนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยนังกายกัมมังวเตปะทาขินาปะทาขินาติกาตวันนลพันตัน
หจกนะคะหจกเจริญซีเมนต์ค่ะนะคะ เป็นเจ้าภาพสามลูกนิมิตนะคะ
โจ ลูก ศิวลีโชคลาภไป
โอนเงิน 9,000 บาทค่ะก็ขออนุโมทนาบุญด้วย
ริมๆเนาะ โชคลาภ
เรียนเชิญนะคะท่านใดที่เพิ่ง
วัดพระวงปฏิก็คือ เอาลูกนี้ก็แล้วกันพร้อมกันนะ โยมยกมีขึ้นมา ถวายลูกนิมิตณอุโบสถ วัดป่าปทุมรัฐ สู่ตัวข้าพเจ้า การดำเนินชีวิต
ด้วยความรวยด้วยทรัพย์สิน
อย่างมีความ
แม้น้ำใจเราไม่ม
จนกว่าจะถึง
ี
ความสุขที่แท้จริง
ท่านนะ วันนี้เป็นวันน้องสุดท้องเกิดน้องสุดท้ายปลายนา
คือพระนิพพาน ในอนาคตกาล
ถ้าใครไม่จัด
อันใกล้นี้ด้วย
วันสุดท้องน้องสุดท้ายแต่พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเคลียร์นะคืนนี้ 4-5 ทุ่มไปเนี่ยเขาจะเคลียร์พื้นที่เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองจะเข้ามากันเยอะพระเถรานะ ได้แค่ชาตินี้นะใครที่เป็นมหาเศรษฐี บารมีมากไปคอยอำนวยอวยชัยให้โชคดี
ค่ะ มีท่านใดเจอกระเป๋าบ้างไหมคะกระเป๋าถือใบ กำลังสมส่วนนะคะถ้าใครเจอแล้วช่วยนำ
ใหญ่ๆตักไข่ได้ทีวีตักไข่ได้โชค
จิตใจประเสริฐเลิศเลอเหลือเกิน เพราะว่าของมีค่าที่เขาทำหล่นหาย
ตักไข่ได้บุญนะครับขอเชิญนะครับโชคใหญ่ๆบุญใหญ่ๆสถานีนี้เป็นสถา